เรื่องราวของเด็กหญิงที่มีแม่เป็นดารา แต่กลับถูกสังคมบูลลี่ว่าเธอนั้นไม่สวยเหมือนแม่ เธอจึงพยายามทำตัวแก่แดดให้เทียบเท่ากับแม่ของเธอ จนสุดท้ายแล้ว เธอเกือบจะเสียแม่ของเธอไป
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง ABABO The New Blood Project ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังสั้น สี่ ตอนที่นำมารวมกันเป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง วันนี้ผมหยิบยกใน อี พี แรกมาให้ทุกคนได้รับฟัง ที่มีชื่อตอนว่ากรุ๊ป A หนังสั้นทั้ง สี่ ตอนนี้จะเป็นการตีความของกรุ๊ปเลือดต่างๆ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมภาพยนตร์ ABABO The New Blood Project สามารถรับชมผ่านช่องทาง YouTube ซี พี Group ตอนที่หนึ่งกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด A นั้นจะมีลักษณะนิสัยคิดวนไปวนมาหมกมุ่นจนเกือบเพ้อเจ้อเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่กลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่กำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่ในห้องน้ำสมาชิกหนึ่งคนในกลุ่มที่มีชื่อว่าคิวเธอก็ระบายให้เพื่อนๆเธอได้ฟังว่าเมื่อวานเธอไปดูหนังกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแชมป์แต่คนชื่อแชมป์นั้นกลับไม่ทำอะไรเธอเลยเธอนี่เสียเซลล์มากๆเพราะเธอนั้นก็อ่อยไปแล้วเพื่อนเธอจึงถามว่าตัวของคิวนั้นทำอะไรบ้างคิวจึงบอกว่าเธอขยับเข้าไปใกล้ๆเพราะว่าพี่เขาขยับเข้ามาหาเธอก่อนแต่พอเธอขยับเข้าไปใกล้กับพี่แชมป์จู่ๆพี่แชมป์นั้นก็ขยับถอยออกไปซึ่งทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่ได้ทำอะไรกันเลยขณะที่คิวกำลังเล่าอยู่นั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องของพวกเธอกำลังยืนฟังและยืนดูพวกเธอนั้นกำลังแต่งหน้าอยู่เด็กผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าพิมพ์ซึ่งพิมพ์เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่มีสีผิวซีดและเธอคิดว่าตัวของเธอเองนั้นอยากจะสวยเหมือนรุ่นพี่ที่กำลังแต่งหน้าอยู่หลังจากนั้นพิมพ์จึงนำเคล็ดลับนั้นมาเขียนลงใส่กระดาษพับดาวว่าที่ปัดแก้มเมื่อเพื่อนของเธอได้เห็นเธอจึงถามพิมพ์ไปว่าสวยขึ้นบ้างหรือยังเพื่อนของพิมพ์มีชื่อว่าพี่รินพิมพ์จึงรีบเก็บกระดาษพับดาวนั้นใส่กล่องดินสอของเธอหลังจากนั้นพิมพ์จึงหาไปหันพี่รินและเธอก็นำนิ้วไปจิ้มที่หน้าเพื่อนของตัวเองและบอกว่าพี่รินนั้นเอาอะไรทาหน้ามาพี่รินจึงบอกว่าเธอไม่ได้เอาอะไรทาหน้ามาเธอสวยแบบธรรมชาติพิมพ์จึงบอกว่าเมื่อกี้เธอไปเข้าห้องน้ำและเห็นพวกพี่คิวเอาอะไรมาทาหน้าก็ไม่รู้พี่ลินจึงบอกไปว่าอย่าไปสนใจเลยคนพวกนั้นน่ะแก่แดดเป็นแบบพวกเราน่ะดีแล้วสวยแบบธรรมชาติซึ่งขณะนั้นคุณครูกำลังเรียกชื่อทุกคนเพื่อเช็คชื่ออยู่และก็ถึงชื่อของพิมพ์พอดีเมื่อพิมพ์นั้นยกมือขานชื่อเพื่อนๆที่โต๊ะหลังของเธอก็ชอบแกล้งล้อชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์ซีดพิมพ์ซีดเพราะผิวของพิมพ์นั้นซีดมากๆพี่ดินจึงบอกว่าอย่าไปสนใจเลยเมื่อเธอโตขึ้นไปเดี๋ยวเธอก็สวยเองดูอย่างแม่ของเธอดิสวยจะตายบางคนก็ไม่ได้สวยตั้งแต่เกิดหรอกแต่ว่าเราสวยตั้งแต่เกิดและเธอก็หัวเราะซึ่งคำพูดของพี่รินก็ทำให้พิมพ์นั้นถึงกับเปลี่ยนสีหน้าไปเลยขณะที่พี่รินกำลังนั่งเรียนอยู่ปากกาหมึกแดงของเธอ ได้เลอะไปในสมุดและเปื้อนมือของเธอจนทำให้พิมนั้นคิดอะไรได้บางอย่างเธอจึงมองไปรอบๆและเห็นว่าอาจารย์ไม่ได้มองมาที่เธอและเธอจึงมองดูเพื่อนรอบๆห้องก็ไม่มีใครสนใจในตัวเธอเธอจึงหยิบเอาปากกาที่เปื้อนมือเธอนั้นมาถูๆแล้วก็มาถูไปที่หน้าเพราะว่าพิมพ์ต้องการให้หน้าของเธอมีสีแดงคล้ายๆกับที่คิวนั้นแต่งหน้าในห้องน้ำจนทำให้แก้มของพิมพ์มีรอยแดงๆขึ้นมาเมื่อพิมพ์มาหาแม่ที่ทำงานแม่ของเธอจึงถามไปว่าหน้าไปโดนอะไรมาพิมพ์จึงแก้ตัวไปว่าเธอโดนมือปากกาเลอะแม่จึงบอกว่านี่แอบหลับในห้องเรียนใช่ไหมพอแม่ได้เห็นแม่ก็คิดถึงสมัยที่ตัวเองนั้นยังเป็นเด็กอยู่เอาหมึกแดงมาทาหน้าอยากแต่งหน้าแก่แดดจริงๆเลยนึกถึงตัวเองตอนนั้นแล้วก็ขำพิมพ์จึงบอกกับแม่ไปว่าแต่แต่งหน้าแบบนั้นมันก็สวยดีนะแม่แม่จึงบอกว่าอย่าพึ่งเลยเรายังเป็นเด็กอยู่แล้ววันหนึ่งเราก็จะเข้าใจเองว่าไม่ควรรีบหลังจากนั้นช่างแต่งหน้าก็มาเรียกตัวของแม่พิมพ์ไปแม่ของพิมพ์นั้นเป็นดาราดังมีชื่อเสียงจนคนรู้จักมากมายเธอมีชื่อว่าดุจดาวด้วยความที่แม่ของพิมพ์นั้นสวยและเป็นดาราดังทำให้พิมพ์ถูกเปรียบเทียบในสังคมว่าเธอไม่ได้สวยเหมือนแม่ขณะที่แม่ของพิมพ์ไปแต่งหน้าอยู่เธอก็คุยกับช่างแต่งหน้าปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องโบท็อกซ์ว่าหน้าของดุจดาวนั้นเริ่มที่จะไปแล้วซึ่งขณะนั้นพิมพ์ก็ตั้งใจฟังแม่ของเธอนั้นพูดอยู่และเธอก็หยิบกล่องที่สองเธอขึ้นมาเปิดและนำดาวที่เธอนั้นพับหยอดใส่ขวดโหลที่เธอได้พับเก็บไว้หลังจากนั้นเธอก็ไปเดินเล่นและเข้าไปเล่นตรงเซตฉากที่เขากำลังจะถ่ายกันซึ่งในฉากนั้นมันมีโต๊ะเครื่องแป้งตั้งอยู่แล้วก็มีเครื่องสำอางวางอยู่เต็มพิมพ์จึงเข้าไปจับเล่นขณะนั้นเองผู้กำกับจึงสั่งให้เซตฉากตัวของทีมงานจึงมาอุ้มตัวของพิมพ์นั้นออกไปและหลังจากนั้นกองถ่ายก็เริ่มถ่ายทำตัวของแม่ของพิมพ์ก็เข้ามานั่งในฉากซึ่งฉากนี้เธอจะต้องพูดกับตัวเองตรงหน้ากระจกว่าเธอจะต้องทำให้ตัวเองนั้นสวยขึ้นมาให้ได้เพื่อให้ผู้ชายคนนั้นมาหลงรักเธอเพื่อเธอจะมัดใจเขาโดยใบหน้าที่งดงามและพิมพ์ที่นั่งอยู่ในห้องแต่งตัวเธอก็หยิบเครื่องสำอางของช่างแต่งหน้าขึ้นมาแต่งหน้าเหมือนกับแม่ของเธอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัดขนตานำแป้งมาปัดที่หน้าและก็นำลิปสติกมาทาที่ปากเหมือนกับแม่ของเธอเลยหลังจากนั้นผู้กำกับก็สั่งคัดเมื่อแม่ของเธอนั้นเดินออกมาจากฉากและได้เห็นพิมพ์กำลังเล่นเครื่องสำอางอยู่พร้อมกับช่างแต่งหน้าพวกเธอก็ถึงกับตกใจแม่ของพิมพ์จึงขอโทษช่างแต่งหน้าไปที่ลูกของเธอนั้นซนเดี๋ยวเธอจะจัดการเองแม่นำโทนเนอร์มาเช็ดเครื่องสำอางที่หน้าของพิมพ์ออกและบอกว่ารู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่พิมพ์จึงบอกว่าเธอเห็นว่ามันสวยดีเธอจึงอยากสวยบ้างแม่เธอจึงบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาทำแบบเนี้ยมันแก่แดดรู้ไหมที่แม่เตือนเพราะแม่นั้นเคยผ่านมาก่อนเดี๋ยววันหนึ่งพิมพ์ก็จะรู้เองเมื่อพิมพ์โตแล้วพิมพ์จะเข้าใจว่าพิมพ์นั้นไม่ควรรีบตอนนี้และแม่ก็ให้พิมพ์นั้นลองส่องกระจกดูว่ามันสวยจริงๆอย่างที่พิมพ์นั้นพูดหรือเปล่าและแม่ก็บอกให้พิมพ์ขอโทษพี่ช่างแต่งหน้าซะที่เอาเครื่องสำอางของเขามาเล่นและแม่ก็บอกว่าแม่จะชดใช้ให้แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร ช่างแต่งหน้าจึงหันมาพูดกับพิมพ์ว่าไว้โตก่อนเดี๋ยวพี่จะสอนหนูแต่งหน้านะและเรื่องราวก็ตัดมาที่วันต่อมาขณะที่อาจารย์กำลังเรียกเช็คชื่ออยู่และเมื่อถึงชื่อของพิมพ์ก็เหมือนเดิมเพื่อนๆที่หลังห้องก็ล้อพิมพ์ว่าพิมพ์ซีดพิมพ์ซีดวันนี้เป็นคุณครูคนใหม่เข้ามาและเป็นครูผู้ชายคุณครูมีชื่อว่าครูปอนซึ่งตัวของพี่รินก็ยังปลอบใจพิมพ์เหมือนเดิมว่าอย่าไปสนใจเพื่อนที่ล้อพิมพ์เลยพวกเรามันสวยแบบธรรมชาติและเธอก็ยิ้มซึ่งพิมพ์ก็ยิ้มตอบกลับหลังจากนั้นครูปอนวันนี้เขาจะมาสอนเกี่ยวกับหัวข้อการดูแลสุขภาพวัยสาวและครูปอนก็ถามกับเด็กนักเรียนว่าการดูแลสุขภาพมีอะไรบ้างเพื่อนที่หน้าห้องจึงยกมือตอบขึ้นมาและหันไปบูลลี่เพื่อนว่าการทำให้ตัวเองผอมและไม่อ้วนซึ่งเพื่อนของเธอที่นั่งอยู่ข้างๆก็ถึงกับหันหน้าหนีเลยทีเดียวคนต่อไปก็ยกมือขึ้นและบอกว่าการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายและการทำให้ใบหน้ามีเลือดฝาดส่วนอีกคนนึงก็ยกมือขึ้นมาและบอกว่าการมีความรักจนมีเด็กอีกคนนึงยกมือขึ้นมาถามว่าและครูปอนล่ะมีความรักหรือยังครูปอนจึงแซวว่าเด็กๆในห้องเรียนนี้ไม่ธรรมดากันเลยนะจนพี่รินพูดกับพิมพ์ว่ามีแต่คนแก่แดดทั้งนั้นพอเห็นครูหนุ่มๆเข้ามาหน่อยก็ทำตัวแก่แดดกันใหญ่พิมพ์จึงหันมาบอกกับพี่รินว่ามันคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งพี่รินจึงบอกกับพิมพ์ว่าแม่เราบอกว่าคนพวกนี้เขาเรียกว่าแก่แดดรวมถึงพวกคนที่ชอบเอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าด้วยเพราะว่าพวกเขาต้องการให้คนอื่นนั้นมาสนใจเป็นพวกที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะแต่กับพวกเราเป็นพวกที่สวยแบบธรรมชาติไม่ต้องแต่งอะไรเลยครูปอนจึงให้การบ้านเด็กนักเรียนทุกคนไปเขียนบทความเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวเองมาหรือจะเขียนเป็นเรียงความก็ได้ซึ่งพิมพ์ก็ไม่ต่างจากเพื่อนๆของเธอในห้องที่ก็ชื่นชอบครูปอนเช่นเดียวกันเธอยังคงพับดาวและมายัดใส่ขวดโหลที่เธอนั้นเก็บเอาไว้พิมพ์นั้นเธอวาดหัวใจลงไปในหน้าการบ้านของครูปอนด้วยซึ่งเธอน่าจะชอบครูปอนพอสมควรและขณะนั้นเธอก็นำลูกมะเขือเทศสดๆมากินแต่เธอก็ฝืนกินมันไปไม่ไหวและก็คลายมันออกมาซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่พิมพ์ต้องมารอแม่เธอเข้าฉากเหมือนเดิมฉากในวันนี้ที่แม่ของเธอต้องเล่นเป็นฉากที่แม่ของเธอนั้นถูกจับตัวมาและก็ถูกคนร้ายกำลังจะทำร้ายซึ่งแม่ของเธอก็สามารถหลุดออกมาได้แล้วก็จัดการคนร้ายได้อยู่หมัดหลังจากนั้นผู้กำกับก็สั่งคัดและให้แม่ของเธอมาพักเมื่อผู้กำกับมาเพย์แบ็กฟังเขาได้ยินเสียงใครบางคนวิ่งอยู่ในฉากผู้กำกับจึงตะโกนออกไปว่าเสียงใครวิ่งซึ่งเมื่อแม่ของพิมพ์มองหาพิมพ์แต่กลับไม่เห็นแล้วก็พบว่าเสียงคนวิ่งนั้นก็คือเสียงพิมพ์นั่นเองแม่จึงถามไปว่าพิมพ์นั้นทำอะไรพิมพ์จึงบอกไปว่าเธอกำลังออกกำลังกายอยู่แม่จึงบอกว่าแต่เสียงมันเข้าไปในตอนที่เธอกำลังถ่ายอยู่พิมพ์จึงบอกว่าเธอไม่รู้คิดว่ากำลังซ้อมแม่จึงบอกว่าทีหลังถ้าผู้กำกับสั่ง action ให้พิมพ์นั้นหยุดทุกอย่างที่เธอทำไว้จนกว่าจะสั่ง cut วันต่อมาเป็นวันที่พิมพ์จะต้องนำการบ้านมาส่งกับครูปอนและเธอก็ทำใจอยู่สักพักก่อนที่จะตบหน้าตัวเองเบาๆและนำการบ้านไปส่งกับครูปอนแต่เธอก็ไม่ยอมเดินไปสักที ครูปอนจึงถามว่ามีอะไรหรือเปล่าสาวน้อย พิมพ์จึงถามครูปอนไปว่าครูปอนคิดว่าหน้าของหนูเริ่มแดงขึ้นหรือยัง เพราะว่าหนูนะกินมะเขือเทศไปด้วย แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย ก่อนที่จะมาเขียนเรียงความเรื่องนี้ ครูปอนจึงบอกไปว่าหน้าก็เริ่มมีเลือดฝาดนิดๆแล้วล่ะหลังจากที่ครูปอนนั้นชมพิมพ์ จึงทำให้พิมพ์นั้นรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น เธอจึงมานั่งส่องกระจก และก็ยิ้มมีความสุขกับใบหน้าของตัวเอง ซึ่งขณะนั้นแม่ของพิมพ์กำลังคุยอยู่กับเพื่อนของเธอที่เป็นโมเดลลิ่ง และก็บ่นเกี่ยวกับลูกสาว ว่ายิ่งโตยิ่งเข้าใจอะไรยาก พูดไม่ค่อยฟัง และเธอก็เรียกพิมพ์เข้ามาให้ทักทายกับเพื่อนของแม่ที่มีชื่อว่าพัน ซึ่งพันเขาเป็นโมเดลลิ่งกำลังจะหาเด็กวัยพอๆกับพิมพ์เนี่ยไปเข้าฉาก เขาจึงถามกับพิมพ์ไปว่าพิมพ์สูงประมาณเท่าไหร่ พิมพ์จึงบอกไปว่าสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ พันจึงบอกว่าส่วนสูงได้เลย งั้นเราลองไป cast งานกันดีกว่า แต่พิมพ์ก็ไม่ค่อยมั่นใจ แม่จึงบอกไปว่าไปเถอะ อย่างน้อยพิมพ์ก็คงได้เชื้อแม่มาบ้างแหละ หลังจากนั้นพิมพ์ก็มารอที่นั่งห้อง casting จนทางทีมงานก็ออกมาเรียกว่าคนไหนคือลูกสาวของคุณดุจดาว แต่ทั้งสามคนก็ไม่มีใครที่หน้าตาโดดเด่น หรือหน้าตาคล้ายดุจดาวเลย พิมพ์เธอจึงยกมือขึ้นจนทำให้ทางทีมงานถึงกับงงว่านี่นะหรอลูกสาวของดุจดาว และพิมพ์ก็เข้าไป casting ทางผู้กำกับก็บอกกับพิมพ์ว่าให้พิมพ์นั้นแนะนำตัว และบอกส่วนสูงกับน้ำหนักไป พิมพ์เธอจึงทำตาม หลังจากนั้นทางผู้กำกับจึงถามว่าพิมพ์นั้นมีผลงานอะไรมาบ้างหรือเปล่า พิมพ์จึงบอกว่าเธอนั้นไม่เคยมีผลงานอะไรมาก่อนเลย และผู้กำกับก็บีบพิมพ์ว่าฉากที่ต้อง cast ในวันนี้เป็นฉากที่ต้องทะเลาะกับแม่ ว่าแม่นั้นไม่ยอมพาไปเจอพ่อ ให้พิมพ์นั้นลองทำหน้าโกรธดู แต่พิมพ์เธอก็ทำหน้าคิ้วขมวด ผู้กำกับจึงบอกว่านี่มันไม่ใช่โกรธแล้ว มันเหมือนแสงเข้าตามากกว่า ให้ลองทำหน้าโกรธมากกว่านี้ และหายใจแรงๆดู ซึ่งพิมพ์ก็ลองพูดตาม improvise ที่เธอนั้นคิดขึ้นมาเอง หลังจากนั้นผู้กำกับก็บอกกับพิมพ์ว่าใส่อารมณ์ให้มากกว่านี้ ใส่อารมณ์ให้มากกว่านี้ จนทางผู้กำกับเริ่มรู้สึกพอใจขึ้นมาบ้างแล้ว และผู้กำกับจึงบอกว่างั้นก็ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อย พิมพ์จึงยืนนิ่งเพื่อให้ถ่ายรูป ขณะนั้นผู้กำกับจึงหันไปกระซิบกับทีมงานของเขาว่าเนี่ยหรอลูกของคุณดุจดาวหน้าไม่เห็นเหมือนแม่เลย พิมพ์เมื่อได้ยินเธอจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ และพูดเสียงดังออกไปว่าดีค่ะหน้าไม่เหมือนแม่ก็ดี เขาว่ากันว่าลูกสาวถ้าไม่เหมือนแม่นั่นแหละดี และเธอก็เดินออกไปจากห้องเลย ซึ่งก็ทำให้ผู้กำกับนั้นถึงกับเวอไปเลย หลังจากนั้นพิมพ์ก็มานั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดรอแม่เธอกำลังถ่ายงานอยู่ หลังจากที่แม่นั้นถ่ายเสร็จ เธอจึงเข้ามาคุยกับพิมพ์แล้วถามไปว่าเป็นยังไงบ้าง ไปแคสงานมาไหนลองเล่นให้แม่ดูซิว่าผ่านหรือเปล่า ซึ่งพิมพ์นั้นก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่แม่พูด เธอตะโกนต่อว่าแม่ไปว่า เธอไม่ชอบในสิ่งที่แม่นั้นทำเลย เธอไม่อยากเป็นเหมือนแม่ เธอไม่อยากสนใจอะไรแบบที่แม่นั้นสนใจ มัวแต่พูดเรื่องโบท็อกอยู่ได้ แม่นั้นเอาแต่สั่ง อยากให้พิมพ์เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ แม่ไม่เข้าใจพิมพ์เลย พิมพ์ไม่มีทางจะเป็นเหมือนแม่ แม่ฟังไว้นะ ว่าพิมพ์ไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนแม่ได้คำพูดของพิมพ์ทำให้แม่ถึงกับอึ้งไป แม่จึงพูดกับพิมพ์ไปว่าใครสอนให้พูดแบบนี้เนี่ยไว้เสร็จงานก่อนเรามีเรื่องต้องคุยกันและเธอก็กลับไปทำงานของเธอต่อซึ่งพิมพ์เธอคิดในใจว่าเธอไม่น่าเกิดมาเป็นลูกของแม่เลยและเธอจะไม่มีวันเป็นเหมือนแม่เด็ดขาดมันคงจะดีถ้าแม่ของเธอไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วซึ่งขณะนั้นที่แม่ของพิมพ์กำลังเดินไปเดินมาทั้งกินน้ำและแต่งหน้าเดินไปหาผู้กำกับจนเธอนั้นไม่ได้มองว่าทีมงานกำลังขนกระจกอยู่แม่ของพิมพ์จึงเดินเข้าไปชนกับกระจกจังๆหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่โรงพยาบาลผู้กำกับได้พาตัวของแม่พิมพ์มาส่งที่โรงพยาบาลและพิมพ์ก็มานั่งรออยู่ซึ่งขณะนั้นนางพยาบาลจึงเข้ามาถามกับพิมพ์ว่าพิมพ์เป็นอะไรกับดุจดาวพิมพ์จึงบอกไปว่าเธอนั้นเป็นลูกสาวนางพยาบาลจึงบอกอาการของแม่ของพิมพ์ให้เธอได้ฟังว่าตอนนี้คุณดุจดาวเธอเสียเลือดมากแต่พ้นขีดอันตรายแล้วต้องรอทางคุณหมอรับเลือดมาถ่ายให้แม่ของพิมพ์ก่อนซึ่งก็ทำให้พิมพ์นั้นสบายใจขึ้นมาหลังจากนั้นแม่ของพิมพ์ก็ได้รับเลือดจนเธอนั้นปลอดภัยและออกจากห้อง ไอ ซี ยู ได้และพิมพ์ก็เข้ามานั่งเฝ้าแม่ของเธอที่ใบหน้าของแม่ของเธอนั้นมีรอยขีดข่วนณตอนนี้คงเป็นครั้งแรกที่พิมพ์ได้เห็นใบหน้าที่ไม่ได้สวยงามเหมือนตลอดที่เธอได้เห็นที่อยู่บนหน้าของแม่และแม่ของเธอก็ลืมตาขึ้นมาแม่จึงถามพิมพ์ไปว่าพิมพ์นั้นเป็นยังไงบ้างพิมพ์เธอจึงขอโทษแม่แม่จึงถามพิมพ์ไปว่าไปวิ่งเล่นที่ไหนมาทำไมหน้าแดงซึ่งพิมพ์นั้นก็ไม่ได้ตอบคำถามของแม่แต่เธอนั้นพูดขอโทษแม่ไปแม่จึงบอกว่าไม่เป็นอะไรและแม่ลูกก็เข้าใจกันมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องพูดง้องอนกันอะไรเลยซึ่งในตอนที่พิมพ์นั้นมาเฝ้าแม่ของเธออยู่เธอก็นั่งพับดาวและวางไว้บนเตียงของแม่ของเธอด้วยและทางหนังสั้นในตอน A ก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเลือดของคุณทำให้พวกเขาเห็นความรักอีกครั้งและหนังสั้นในตอน A ก็จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวของพิมพ์นั้นเขามีปมที่โดนคนอื่นนั้นล้อไม่ว่าจะเป็นลูกของดาราแต่หน้าไม่เหมือนแม่เลยหน้าไม่สวยเหมือนแม่เลยและตัวของเธอนั้นก็ซีดไม่มีเลือดฝาดบนใบหน้าเหมือนกับคนอื่นๆเธอจึงพยายามที่อยากสวยอยากจะแต่งหน้าให้สวยเหมือนแม่เธอพยายามทำทุกอย่างไม่ว่าจะอยากแต่งหน้าแต่ก็โดนแม่เธอดูหรือในตอนที่เธอนั้นปลื้มครูผู้ชายเธอก็นำมะเขือเทศมากินหรือออกไปวิ่งออกกำลังกายให้ใบหน้ามีเลือดฝาดแต่สิ่งที่เธอพยายามพาทั้งหมดมันกลับทำให้เธอนั้นถูกแม่ต่อว่าจนวันที่พิมพ์นั้นไปแคสงานและเธอก็ถูกผู้กำกับพูดย้ำอีกไปว่าหน้าไม่เห็นเหมือนแม่เลยเป็นวันที่พิมพ์นั้นระเบิดออกมาว่าไม่เหมือนแม่ก็ดีจนเธอนั้นมาระเบิดกับแม่ของเธอว่าเธอนั้นไม่อยากเหมือนแม่เธอไม่ต้องการที่จะเหมือนแม่และไม่มีวันเหมือนแม่ด้วยและพิมพ์ก็นึกว่าเธอนั้นไม่อยากให้มีแม่บนโลกใบนี้ซึ่งสิ่งที่เธอคิดมันกลับกลายเป็นจริงขึ้นมาเพราะแม่เธอประสบอุบัติเหตุเดินชนกับกระจกในกองถ่ายจนแม่ของเธอต้องเข้ามาในโรงพยาบาลในตอนที่แม่ของเธอนั้นฟื้นขึ้นมาและทักพิมพ์ว่า ไปวิ่งเล่นมาหรอ ทำไมหน้าของพิมพ์นั้นมีเลือดฝาด ตัวผมนั้นคิดว่าอาจจะมีได้สองสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพิมพ์อาจจะเขินในตอนที่เธอกำลังลูบหน้าของแม่เธออยู่ และแม่เธอฟื้นพอดี หน้าเธอก็เลยมีเลือดฝาด หรือไม่พิมพ์อาจจะโตพอจนแก้มของเธอนั้นเริ่มแดงเหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่นแล้ว อย่างในตอนที่แม่ของเธอบอกว่าถ้าวันหนึ่งพิมพ์นั้นโตขึ้นมาแล้ว พิมพ์ก็จะเข้าใจเอง ซึ่งในตอนนี้ก็จะสื่อให้เราเห็นหลายๆเรื่องนะครับผม ทั้งการบูลลี่ และก็ความรักที่แม่มีต่อลูก และก็เรื่องการเจริญเติบโตของเด็กในวัยสาวด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผม ติดตามรับชม ABABO ใน อี พี ต่อๆไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป